ทั้งปวง แต่ปัญญานั้นมันเกิดจากสุตะตัวนี้ครับ สุตะในการฟัง เพราะนั้น ตอนเช้านะครับก็ฟังจากพระครูท่าน ตอนก่อนที่จะบิณฑบาตเราก็ฟัง จากครูบาอาจารย์ที่ท่านมาตามวาระ ตอนเย็นเราก็ฟังเป็นการเพิ่มเข้าไปเติมในส่วนที่เป็นกายภาวนา ศีลภาวนาเติมเข้าไปในส่วนจิตตภาวนาเติมปัญญาเข้าไปมันจะครบองค์ไงครับ ศีลสมาธิและปัญญาใช่ไหมครับเนี่ย มรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญาย่อลงเป็น3เพราะนั้นปัญญาตัวเนี้ยมัน จะต้องเกิดจากการฟังเป็นเบื้องต้น เพราะนั้นเราไปดูเลยครับประวัติของพระมหาสาวกใดๆเนี่ย ที่จะบรรลุธรรม ส่วนมากในอดีตการนั้นจะฟังธรรมแล้วบรรลุธรรม อันนั้นบุญท่านเต็ม แต่บุญของเราเนี่ยยังไม่เต็ม แต่เราก็ต้องอาศัยการสั่งสม สั่งสมก็คือนี่แหละฟังทีละเล็กทีละน้อยนี่แหละ มาวะมันเยถะปุญญัสสะนะมัตตังอาคมิสติ อุทะพินทุนิปาเตนะอุทะกุมโพปิปูรติ อาปูรติทีโรปุญญัสสะโถกังปิโถกังปิอาจินัง บุคคลไม่พึงดูหมิ่นว่าบุญนั้นน้อยว่าจะไม่มาถึงตน เหมือนหยดน้ำที่หยดลงในตุ่มตุ่มนั้นย่อมเต็มด้วยหยดน้ำได้ฉันใดนักปราชญ์ท่านสั่งสมบุญของท่านโถกังปิโถกังทีละน้อยทีละน้อย บุญของท่านก็ย่อมเต็มได้ฉันนั้นเพราะนั้นครูบาอาจารย์ฟังครับฟัง ฟังนี่ไม่ใช่ว่าสักแต่ฟังนะฟังต้องใส่ใจฟัง น้อมจิตไปในการฟังเพราะนั้นการฟังเนี่ยในครั้งพุทธกาลเนี่ยเขาพร้อมก็คือเขาตั้งใจฟังจริงๆนะ ไม่ได้สักว่าแต่ฟังเนี่ย ฟัง ผู้ที่มีบุญมากแล้วก็ไม่ได้ฟังมากหรอกพายะทารุจิริยะนี่ก็เห็นแต่ว่าสักได้เห็นได้ยินก็สักว่าได้ยินแล้วอันบุญของท่านเต็มแล้ว ต่อมาก็ได้ฟังหลายครั้งบ้างก็ได้บรรลุแต่ของเราเนี่ยมันยุคกลางเนี่ยมันก็ต้องฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกสั่งสมไว้อาจินังครับอาจินัง ก็อัดบุญนั้นก็อุจจโยขึ้นมาก็มีนะครับอาจินังเพราะนั้น ภาวนามนปัญญาเนี่ยจะต้องอาศัยมาจากสุตะ การฟังเพราะนั้นหลวงพี่ต้องฟังนะครับเงี่ยหูฟัง ฟังแล้วก็ใส่ใจในงานนั้นอย่าไปพึงปรุงแต่งว่าใครพูด ผู้พูดเป็นผู้จังใดน้อเนี่ยอย่าไปถึงตรงนั้นเลยครับเอาฟังว่าท่านพูดเรื่องอะไร สาระอยู่ตรงไหนแค่นั้นก็พอ ฟังแล้วก็ไปใคร่ครวญนะครับติตองการใคร่ครวญเนี่ยมีอยู่สองลักษณะนะครับหนึ่งโยนิโสมนสิการ ใคร่ครวญถึงเหตุถึงปัจจัยว่าที่ท่านพูดมาเนี่ยมีเหตุมาจากอะไรโยนินะครับแหล่งที่เกิดเลยดำเนินมาถึงตรงไหนแล้วอีกตัวหนึ่งก็ ใคร่ควรพิจารณาก็ธรรมวิจยะ อันนี้อยู่ในองค์ของโพชฌงค์เจ็ดนะครับธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เนี่ยติตองใคร่ครวญหาเหตุเอ๊ะท่านกล่าวอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจินตามยปัญญานะครับเป็นกระบวนการที่จะทำให้ปัญญาในขั้นที่ฟังเนี่ยละเอียดขึ้นนิ่มนวลขึ้นฟังแล้วเข้าใจยังไม่พอแล้วก็มาใคร่ครวญอีกเห็นจริงตามนั้น ชัดแจ้งแล้วไม่มีอะไรที่จะมา หักร้างได้ จึงเข้าสู่กระบวนการของภาวนามยปัญญาที่เราเพียรเราทำการยืนการเดินการนั่งอย่างนี้นะครับหลวงพี่ อันนี้คือว่าส่วนที่เราจะต้องได้พัฒนาในสี่ส่วนนั้นคือกายภาวนาศีลภาวนา และจิตภาวนา ในส่วนของปัญญาภาวนาได้ครบอยู่ในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ทั้งหมดเลยส่วนจะได้มากใหญ่น้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับภาชนะอันรองรับก็คือจิตของเราบางท่านท่านมีภาชนะมากไม่ต้องฟังมากเลยฟังนิดเดียวได้มากอันนั้นเป็นบุญของท่านแต่ของเราถ้ายังไม่เข้าใจอย่าไปพึงว่าไม่ได้อะไร สิ่งที่เราตั้งใจฟังกะว่าจะจำเนี่ยจำไม่ค่อยได้หรอกครับ แต่ไอ้ส่วนที่มันผ่านไปคล้ายๆกับจะจำไม่ได้นะครับแต่พอจิตละเอียดเข้าไปอีกละเอียดเดี๋ยวก็ขึ้นมาเองครับมากเลยเพราะนั้นคำว่าพหุสูตรเป็นผู้ทรงจำมามากได้ฟังมามากก็นี่แหละครับ สุตะนี่แหละครับฟังเพราะนั้นก็ขอฝากท่านผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายในการที่เราก็มาตรงนี้ก็ได้ในส่วนของญาติโยมผู้ที่มานี่ก็ใส่ใจเอาตอนเนี้ยท่านอาจารย์พระครูท่านขุดสระน้ำบ่อ อันใสสะอาดไว้เลยครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญเลยเป็นน้ำอันใสและไว้พวกเราทั้งหลายที่มาตักบาตรก็ดีนำภัตนาหารมาก็ดีไหว้พระสวดมนต์หรือมาฟังธรรมก็ดี ก็เอาภาชนะคือกายใจของท่านมาตักเอาน้ำเนี่ยน้ำบ่อตรงเนี้ย ได้มากได้น้อยก็แล้วแต่เพราะนั้นเป็นโอกาสอันดีของเราเพราะว่าการให้ทานก็ดีการสมาทานศีลก็ดีเป็นภาวะเบื้องต้นแห่งการเดินทางในวัฏฏะสงสารของเรานี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านรักษาการท่านกล่าวว่า แหกโค้งออกจากวัฏฏะท่านใช้คำฟังโอฟังแล้วเห็นภาพเลยนะครับคือเราไม่เกิดแก่เกิดใจกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบากอยู่ตรงเนี้ยพอเรามาทำตรงนี้มากๆนะหลุดออกจากไปตรงนี้ไปเลยเนี่ยไม่ต้องมาวนตรงนี้อีกเพราะนั้นเราก็สั่งสมเพราะนั้นโอกาสอันดีเนี่ยขออนุโมทนาคณะกรรมการเอาใจใส่ พร้อมเพรียงบริบูรณ์กันดีแล้ว เราก็จะได้เป็นบุญร่วมกันจะมาใช้คำว่าปุญญภาคิโนหนตุท่านก็นึกดูสิ ญาติโยมคณะสงฆ์พ่อขาวแม่ขาวมันเก่าบ่อหัวตะพานตั้งไกล ท่านก็มาเนี่ยนะไม่ใช่เหตุบังเอิญไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาลอยๆนะ เพราะมีบุญอันสั่งสมร่วมกันมาก่อน ภาษาโบราณท่านว่าเคยเก็บดอกไม้ห่วมต้นตักบาตรห่วมขันทำบุญห่วมศาสตร์เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นครูบาอาจารย์กันมา ค่อยได้โง่โค้งเก่าขึ้นมาไกลไกลก็คือใกล้ คันผู้บ่ทำบุญห้องมาใกล้ๆก็คือวัดคือไกลเป็นธรรมดา ดังนั้นแล้วเราได้มาอุปถัมภ์อุปถากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งประพฤติปฏิบัติธรรมเช่นนี้ เป็นโอกาสอันดีเป็นบุญอันยิ่งใหญ่มหาศาลเหลือเกิน โอ้ยบ้านเฮาตำบลข้าวสารนี่ก็เนาะวัดก็เห็นซ้ำนี่พระซ้ำนี่คันสิเอาสั่ง60-70รูปจังซี่นี่เฮาสิหาไสไปมนต์ในป่านนี้แม่นบ่ มาแล้วก็มาทำความเพียรด้วยเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ เพราะนั้นธรรมวิจยะเนี่ยทานวิจยะเนี่ยท่านกล่าวไว้เลยบุคคลผู้ทำความเพียรอยู่ ตั้งใจอยู่มีสติอยู่ทุกอิริยาบถอยู่ แม้ว่าโลภะโทสะท่านจะมีแต่ท่านไม่ให้โผล่ขึ้นมาในทำลายทักขิณายะของเรานั้นเหมือนกับที่นาที่หญ้านั้นมีอยู่แต่ผู้ดูแลนั้นถอนออกก็ดี เอาไว้ในโคลนตมนั้นก็ดีหญ้าไม่ขึ้นมาบังเบียดกอข้าวกอข้าวย่อมออกรวงมากได้ฉันใดทานที่เรามาทำแก่โสขีบุคคลผู้ทำความเพียรอยู่เช่นนี้แม้ราคะโทสะของท่านจะมีแต่ท่านก็ข่มเอาไว้อยู่ทักขิณาของเรานั้นจึงบริบูรณ์ นี่ท่านกล่าวกับผู้อินทกะ พวก อะไรนะอังกุละพวกเทพบุตรเข้ามาฟังธรรมสมัยไปดาวดึงส์นอนไปโปรดพุทธมารดานะอินทกะนี่เฮ็ดบุญกับ พระอรหันต์มาโอ้ยเฮ็ดหน่อยๆแต่ว่าได้หลาย อังกุละนี่ท่านเต่าไม่ออก12โยชน์ผู้นี้ ผู้นั้นมากก็ได้ยับให้ยับให้อยู่ไกลไปอีก12โยชน์เพิ่นก็เลยบอกว่านี่แหละบุญทักษิณาที่เฮาเฮ็ดไป วัตถุท่านบริบูรณ์แล้ว ท่านยกผู้เล่าผู้ให้เนี่ยผู้บริบูรณ์แล้วปฏิฆาหกผู้รับนี่บริบูรณ์แล้วครบองค์แล้วนี่ อานิสงส์จังมากมายขนาดนับบ่ได้ว่านั่นพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทั้ง4หมู่5หมู่หรือบ้านใกล้บ้านไกลนี่ล่ะคือโอกาสเนี้ยจากวันที่1ถึงวันที่9ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเราได้มาทำอย่างนี้แล้วก็โอ้อาตมา ปลื้มอกปลื้มใจนำ ผู้เพิ่นยากอันนั้นก็บ่ว่ากันแต่ว่าของเฮาบุญนี่แหละเฮาผู้เฮ็ดนี่แหละผู้ทำนี่แหละ ก็สิได้เป็นบริบูรณ์อย่างเต็มที่วันนี้ในเวลาอันน้อยนิดรวบรัดตัดตอน <laughs> อาจจะ ต่อเนื่องบ้างก็เอาไปจินตนามยปัญญานะครับวิจยะสัมโพชฌงค์ดูนะครับแล้วก็ให้เห็นแล้วก็เห็นบุญของเราก็ตั้งอกตั้งใจ ท้ายที่สุดแห่งการกล่าวธรรมในวันนี้เป็นวันแรกนั้นทดสอบเวลาด้วยทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอาจจะขาดตกบกพร่องนั้นก็ขออภัยอโหสิไว้ณกาลบัดนี้วันข้างหน้าก็คงจะบริบูรณ์ดีขึ้นขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายคุณทานคุณศีลคุณภาวนาที่ คณะครูบาอาจารย์เพิ่นบำเพ็ญเพียรพอออกพ่อขาวแม่ขาวบำเพ็ญเพียรนี่แล้วให้ไปฮอดไปถึงพอออกภูมิมาอุปถัมภ์อุปถากถวายปัจจัยสี่เนาะที่ถวายมาแล้วในอดีตที่กำลังจะถวายในมื้อนี้ปัจจุบันจักถวายไปในอนาคตข้างหน้าพุ่นแล้วบ่มีแนวตอบแทนก็มีแต่บุญบารมีนี่แหละให้ไปฮอดไปถึงพากันอยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย โชคลาภมั่งรวยมั่งมีสีสุขเจริญในหน้าที่การงานเจริญในวิถีชีวิตเจริญในธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีโอกาสเด้อมีเวลาเด้อพญามารให้ช่องเด้อได้มาประพฤติได้มาเดินมาย่างมาปฏิบัตินำเพิ่นมือใดมือหนึ่งในการต่อไปจนว่าสิแล้วพี่แล้วก็มาเฮ็ดมาทำแล้วมีความปรารถนาอันใดจะถึงซึ่งสมาธิสมาบัติวิชาปฏิสัมภิทาอภิญญาหรือไปถึงผู้แล้วความกล่าวพ้นวัฏฏะสงสารเกิดแก่เก็บตายนี่เข้าสู่ความสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ
โยโหตุ ครับ การเทศนาพระธรรมเทศนาของ หลวงพ่อพระครูสิริปัญญาวิกรม เจ้าคณะตำบลข้าวสารเขต1วัดวิเศษสรรพคุณก็ได้เสร็จสิ้นลงนะครับต่อลำดับต่อ